สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานลอดดากเราจะมาแจกทีเด็ดให้กับเพื่อนๆทุกวันวันละ 4 คู่ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดทีเด็ดใหม่ๆ วิเคราะห์สดๆทุกวัน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ทีเด็ดลอดดาก 4 คู่วันนี้ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลคืนวันที่ 6 ธันวาคม 2020 เวลา 23:30 น.สเปอร์ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว 10 นัด สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ 6 นัด เสมอ 3 และแพ้ไป 1 นัด ซึ่งเกมล่าสุดคือการทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยการบุกไปเสมอกับเชลซีมาด้วยสกอร์ 0-0 ทำให้ตอนนี้มีอยู่ 21 คะแนน และเกาะกลุ่มอยู่ในโซนหัวตารางต่อไป ข้ามมาทางฝั่งอาร์เซนอล ผลงานในลีกตอนนี้ทำได้ไม่ค่อยดีมากนัก โดยลงสนามไปแล้ว 10 นัด สามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้ 4 เสมอ 1 และแพ้ไป 5 เกม เก็บแต้มมาได้เพียง 13 คะแนนเท่านั้น โดยผลงานล่าสุดคือเกมที่แพ้คาบ้านให้กับวูฟแฮมตัน 0-1 ทำสถิติแพ้ในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมมาแล้วถึง 3 นัดติดต่อกัน ราคาเปิดมาที่สเปอร์ต่อครึ่งลูก สถิติการพบกัน 5 เกมหลังสุดที่สนามแห่งนี้ ก็เป็นฝั่งสเปอร์ที่ทำได้ดีกว่ามากและดูจากผลงานตอนนี้ก็เป็นฝั่งไก่เดือยทองที่กำลังท็อปฟอร์มมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้จัดเต็มไปที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์ชนะได้แน่นอน ฟันธงเกมนี้สเปอร์ ราคาบอลวันนี้สเปอร์ต่อครึ่งลูก ทัศนะผลแข่งสเปอร์ 3 อาร์เซนอล 1 มาต่อกันคู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตัน คืนวันที่ 6 ธันวาคม 2020 เวลา 02:15 น.ลิเวอร์พูลผลงานในพรีเมียร์ลีกยังสามารถเก็บแต้มมาได้ต่อเนื่อง โดยเฉพาะสถิติ 5 เกมหลังสุดที่ไม่แพ้ใครเลย โดยการชนะมาได้ 3 เกม และเสมอ 2 เกม ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดในเกมคือการบุกไปเสมอกับไบรตันมาได้ด้วยสกอร์ 1-1 ทำให้ตอนนี้มีอยู่ 21 คะแนน และยังอยู่ในทีมกลุ่มหัวตารางเหมือนเดิม มาทางฝั่งวูฟแฮมตัน สำหรับผลงาน 10 นัดแรกของทีมในฤดูกาลนี้ เอาชนะคู่แข่งมาได้ 5 เสมอ 2 และแพ้ไป 3 เกม ซึ่งฟอร์มนัดล่าสุดก็ท็อปฟอร์มสุดๆ โดยการบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลมาด้วยสกอร์ 1-2 ทำให้เก็บแต้มเพิ่มเป็น 17 คะแนนแล้วในตอนนี้ ราคาเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูก ทัพหงแดงอาจจะไม่แพ้มาหลายเกม แต่ฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ไม่ได้ท็อปฟอร์มเหมือนต้นฤดูกาล แถมมีนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ จึงไม่ง่ายที่จะยิงวูฟแฮมตันขาดถึง 2 ประตู ทำให้เกมนี้ยังแนะนำให้เชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันลุ้นเสมอได้ในคืนนี้ ฟันธงเกมนี้วูฟแฮมตัน ราคาบอลวันนี้ลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูก ทัศนะผลแข่งลิเวอร์พูล 2 วูฟแฮมตัน 2 มาต่อกันคู่ที่ 3 เป็นการพบกันระหว่าง อูดิเนเซ่เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาตาลันตา คืนวันที่ 6 ธันวาคม 2020 เวลา 21 นาฬิกา อูดิเนเซ่ขยับขึ้นมาอยู่กลางตารางแล้ว หลังจากที่เอาชนะคู่แข่งมาได้ 2 เกมติด ส่งผลให้ผลงาน 8 นัดแรกของฤดูกาลนี้ เอาชนะคู่แข่งได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 5 เกม เก็บได้ 10 แต้ม และรั้งอันดับที่ 13 ของตาราง ส่วนฟอร์มล่าสุดในลีก บุกไปเอาชนะลาซิโอมาได้ที่สกอร์ 1-3 มาทางฝั่งอาตาลันตาผลงานในซีเรียอาอิตาลี 9 นัดแรกในฤดูกาลนี้ สามารถคว้าชัยชนะไปได้ 4 เกม เสมอ 2 และแพ้ไป 3 เกม เก็บแต้มได้ทั้งหมด 10 คะแนน ส่วนฟอร์มล่าสุดในเกมลีก คือเกมที่แพ้คาบ้านให้กับเวโรนา0-2 ทำให้พวกเขาไม่ชนะคู่แข่งในลีกมาแล้วถึง 3 นัดติดต่อกัน ราคาเปิดมาที่อาตาลันตาต่อครึ่งลูก แม้ว่าเจ้าบ้านอูดิเนเซ่จะชนะมา 2 นัดติด แต่หากมองผลงานโดยรวมแล้วยังถือว่าห่วยอยู่ ส่วนอาตาลันตาแม้ทำได้ไม่ดีเช่นกัน แต่เกมรุกของทีมก็ยังไว้ใจได้มากกว่าเจ้าถิ่นเยอะ ทำให้เกมนี้ด้วยเรทราคาที่เปิดออกมาวัดกันที่ชนะเท่านั้น ขอเชียร์ไปที่อาตาลันตาบุกมาเข้าวินได้ตามคาดแน่นอน ฟันธงเกมนี้อาตาลันตา ราคาบอลวันนี้อาตาลันตาต่อครึ่งลูก ทัศนะผลแข่งอูดิเนเซ่ 1 อาตาลันตา 2 มาต่อกันที่คู่สุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างบียาริลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอลเช่ คืนวันที่ 6 ธันวาคม 2020 เวลาเที่ยงคืน 30 นาที บียาริลสำหรับผลงานในลาลิก้า 11 นัดแรก สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ 5 เสมอ 5 และแพ้ไป 1 เกม โดยฟอร์มล่าสุดคือเกมที่บุกไปเสมอกับเรอัลโซเซดัดมาได้ที่สกอร์ 1-1 ซึ่งก็ทำให้ไม่แพ้คู่แข่งในลีกมาแล้วถึง 8 เกมติดต่อกัน และเอาชนะได้ถึง 4 เกม มาทางฝั่งเอลเช่ ลงสนามในลาลิก้าไปแล้วทั้งหมด 9 นัด และสามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้ 3 เกม เสมอ 4 และแพ้ไป 2 เกม โดยฟอร์มนัดล่าสุดคือเกมที่เปิดบ้านเสมอกับคาดิสมาได้ด้วยสกอร์ 1-1 ส่วนผลงานนอกบ้านในซีซั่นนี้ถือว่าทำได้ดีทีเดียว เพราะชนะมาได้ถึง 2 เกมจากทั้งหมด 4 เกม ราคาเปิดมาที่บียาริลต่อลูกครึ่ง เกมนี้เจ้าบ้านยังคงได้เปรียบอยู่ เพราะยังทำผลงานได้อย่างคงเส้นคงวามากกว่าทีมเยือนเยอะ แม้ว่าเรทราคาจะเปิดออกมาสูง แต่ด้วยสภาพทีมที่สมบูรณ์ในเกมนี้ ก็น่าจะยิงสกอร์เกินเรทที่เปิดออกมาได้ในที่สุด ฟันธงเกมนี้บียาริล ราคาบอลวันนี้บียาริลต่อลูกครึ่ง ทัศนะผลแข่งบียาริล 2 เอลเช่ 0 ขอขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมและรับฟัง วิเคราะห์ทีเด็ด4คู่จากช่องลอดดากไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ